ท่านผู้ชมครับตอบโจทย์ยังอยู่กับแขกรับเชิญทั้ง4ท่านเมื่อวานสนทนากันว่าถ้าทักษิณกลับบ้านสถานการณ์ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ลองเปลี่ยนคําถามกันใหม่ครับว่าถ้าทักษิณไม่กลับบ้านสถานการณ์ในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรครับเริ่มต้นที่คุณสมบัติบุญงามนนท์ครับตกลงถ้าคุณทักษิณเกิดเปลี่ยนใจเชื่อคุณสมบัติไม่อยากกลับบ้านเลยสถานการณ์จะเป็นยังไงฮะก็เป็นแบบนี้แหละเป็นยังไงฮะเป็นแบบนี้คือเป็นแบบนี้คือคนก็จะทั้งฝ่ายที่สนับสนุนคุณทักษิณหรือฝ่ายที่ไม่ชอบคุณทักษิเลย ก็จะหยิบคุณทักษิณเนี่ยออกมาถกเถียงออกมาพูดถึงไม่เลิกไม่ลาคุณทักษิณก็จะกลายเป็นทั้งบุคคลที่คนรักที่สุดกับคนที่คนเกลียดที่สุดมันก็จะคาราคาังอยู่อย่างเนี้ยไปต่อไม่ได้คือเราจะต้องทำให้คุณทักษิณเนี่ยวิวัฒนาการออกจากจุดนี้คือถ้ายังยังคาราคาังอยู่อย่างนี้นะครับผมก็คิดว่าเราก็จะออกจาก จากไอ้วังบนบทหน้าสื่อทั้งหลายหรือความสนใจของพวกเราเนี่ยก็จะถูกคุณทักษิณเนี่ยดูดไปหมดครับผมผมคิดว่ามันเกินไปมันเรามีมีตัวละครไหนในประเทศไทยที่คนมันถกเถียงกันทุ่มเทถกเถียงกันได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยครับนอกจากคุณทักษิณเห็นมีเรยานี่แหละครับที่คุยกันไม่เรอย,อยาก็เป็นช่วงสั้นสแ้ <c ười> <ๆ>้วงหายใช่ไหมสั้นแต่ทักษิณคุณลองดูเมื่อกี่ปีแล้วครัแล้วโอ้โหมันนานมากนะผมผมคิดว่าเรื่องนี้จะต้องจะต้องจบ คือเรารู้ทุกทุกคนรู้ว่าวันหนึ่งเรื่องประเด็นทุกสินต้องจบครับเพียงแต่ว่าผมกาลังสงสัยว่าเราติดติดกับอะไรกันอยู่ผมกําลังคิดว่าเนี่ยเรากลติดกับทักษินอยู่แหละอืทั้งสองฝ่ายนะครับคุณหมอฮะถ้าคุณทักษินเปลี่ยนใจไม่กลับประเทศเชื่อคุณหมอไม่อยากกลับประเทศเลยสถานการณ์จะดีขึ้นไหมฮะนานๆจะเห็นด้วยอ่ะคุณสมบัตินะครับคือมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ความอึมครึมมันจะคงอยู่ต่อไปมันขึ้นอยู่กับว่าที่ที่เขากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยคือการแก้ไขร,รัฐมนูญเนี่ยกับพรบรปรองดองเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาดําเนินต่อแน่นะครับเพราะว่ามันอย่างที่ผมพูดเมื่อวานบอกว่าต้องเคลียร์ทางนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาพยายามจะเคลียร์ทางแล้วกันเคลียร์ทางดูแลคนที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับเข,เขาเขาไม่ออกมาชุนุมบท้วงเนี่ย สถานการณ์ก็จะรุนแรงเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดเ,เขายุติที่ว่าพยายามที่จะกลับก็คือไม่ต้องไปเคลียร์ทางพอเราปองดองไม่มีหรืออะไรตอนนี้จะเหลือเรื่องเดียวก็คือว่ารัฐบาลยิงล่งรักเนี่ยจะบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยอย่างไรนะครับเ,เมื่อกี้นิดหนึ่งมาตรงที่บอก ใครก้าวข้ามไม่ก้าวข้ามกันแน่นะ <c oughs> จะเห็นว่าจะตำแหน่งเล็กตำแหน่งน้อยหรือว่าอะไรเวลาจะนั่นมาปุ๊บใครกันแน่ที่ไม่ก้าวข้ามฝั่งตรงข้ามหรือฝ่ายที่อยู่กับทักษิณกันแน่ <c oughs> ผมคิดว่าคนที่เริ่มแต่ไม่ก้าวข้ามในกระโดดก่อนหรืออยู่แทบเท้าทักษิณเนี่ยก็คือคนในพรรคเพื่อไทยเอง <c oughs> นะคนในครอบครัวชินวัตรเองหรือคนที่เกี่ยวข้องเวลาที่จะมีในตำแหน่งเอาตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้หรือว่าเอาพี่สาวโดนปลดอะไรเงี้ยก็ ทักษิณทั้งนั้นเนะ่ยเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษคนอื่นเขาเลยเริ่มจากคนในในรัฐบาลในภรคพื่อไทยก่อนเถอะนะครับแล้วก็มีคาพูดหนึ่งที่ค้างคาใจมากเลยที่บอกว่ารักมากหรือไรเออผมว่าไม่ต้องผมเป็นคนชี้แจงมั้งว่า<ะ>ว่าใครเป็นคนคุณทักษิณโกงหรือเปล่าครับ<ะ>เพราะว่าคนเสื้อแดงยังพูดอะไรบวโกงแต่ช่วยเราเนี่ยนะครับเรารับได้แล้วก็พูดกัน7 0 8ดิเซนมีทําวิจัยมีออกโพลเลย ก็นี่นี่ไม่ใช่เหรอที่ที่คำพิสูจน์ฉะนั้นทักษิณไม่กลับจะกลับหรือไม่กลับนะครับความโกงงทักษิณเนี่ยถูกพิสูจน์แล้วแม้แต่คนเสื้อแดงยังพูดเลยนะครับนี่เราคงไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์อีกนะครับเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าก็โกงก็ยังจะรักอ่ะนะครับมันก็จะอึมครึมต่อไปครับกรับคุณประวิทย์ครับถ้าคุณทักษิณไม่กลับประเทศสารณ์จะดีขึ้นไหมเราจะมีเรื่องคุยกันไหมฮะผมคิดว่า อาจจะดีสําหรับรัฐบาลคุณยิ่งรักหรือรจะเรียกว่ารัฐบาลคุณทักษณิณดีครับคือคุณทักษณิณมีมือถือ8เครื่องใช่ไหมครับ,รบเดี๋ยวนี้การติดต่อไฟมาหาสู่ทางอินเทอร์เน็ตทางสกายหรือแม้กระทั่งตัวคุณทักษณิณนก็สามารถบินไปอยู่ขคมฮ่ <c oughs> องกงซึ่งมันก็ใกล้มากได้คือเหตุผลที่จะเกิดชนวนการประทะอย่างรุนแรงเนี่ย ก็จะจะอย่างน้อยก็จะซื้อเวลาคือชะลอไปก่อนผมคิดว่าถ้าถามผมนะผมก็ไม่ใช่คนแสดงผมคิดว่าน่าจะดีในแง่ที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จะให้คนทั้งสังคมหลากกลุ่มเนี่ย ลองลองยังหวังนะฮะยังอยากหวังว่าคนเหล่านี้เขาจะพัฒนามีความมีมีความเกลียดหรือความคลั่งไคล้น้อยลงแล้วเ็าอาจจะตรงหักว่าเฮ้เราหมกบุญกับคนคนเดียวมากเกินไปหรือเปล่าจริงๆแล้วปัญหาประเทศมีเยอะแยะมีเรื่องที่ต้องทําอีกเยอะแยะแล้วก็ยังหวังว่าอาจสังคมอาจจะมีวุฒธธิภาวะแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นว่าเออก็ต้องตัดสินว่าแกจะกลับหรือไม่กลับแล้วนะฮะแต่ว่าจะอีกสักปีหนึ่งหลังจากนี้ผมว่าหรืออีกสองปีนี้อาจจะต่างนะฮะผมว่าอาจจะเกิด ความแตกต่างโดยเฉพาะหากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลคุณทักษิณบริหารบ้านเมืองได้ดีมากๆหรือเร็วมากๆเพราะนั้นตอนนั้นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดมันออกมาแล้วแย่มากๆใช่ไหมฮะสมมติรัฐบาลบริหารได้แย่มากๆภายในสองปีเกิดวิกฤตอย่างอื่นนะฮะ,ะเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นยัางเป็นต้องไล่คุณทักษิณแล้วใช่ไหมครับคุณทักษิณก็ <c oughs> รัฐบาลคุณทักษิณก็ล่มเองแล้วหรือเปล่านะฮะอันนี้น่าสนใจตอนนี้สิ่งที่เราได้จะเรียนรู้กันให้มากๆก็คือจะ จัดการกับความต่างอย่างมีวุฒิภาวะได้อย่างไร,รนะฮะลดความเกรียดช่าง เมื่อวานนี้คุณหมอตุลนต้องอ้างกับไปอีกื่อกี้ผมไม่ได้อ้างว่าคุณหมอตุลนพูดว่าต,วตัวเองเกลียดคุณทักษิณอย่างมีเหตุผลใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพอมีความเกลียดเนี่ยผมคิดว่าศักยภาพในการใช้เหตุผลสมรรถภาพในการใช้เหตุผลเนี่ยผมมันลดลงไปโดยประยายถ้าข้างใครคุณทักษิณก็เช่นเดียวกันสมรรถภาพในการมองหาหรือมองเห็นหรือยอมรับจุดอ่อนหรือปัญหาคุณทักษิณเนี่ยมันก็ หายไปอันนี้เป็นปัญหามากครับครับคุณประสงค์ถ้าคุณทักษิณไม่กลับประเทศไทยสถานการณ์การเมืองไทยในภาพรวมจะดีขึ้นไหมฮะผมไม่แน่ใจนะแ,แต่พวกนี้ต้องถามว่าใครบ้างไม่อยากคุณทักษิณกลับอืมนะฮะนอกจากกลุ่ม,มคุณหมอหรือเปล่าผมไม่ได้อยากให้กลับไปไม่ติดคุกถามว่าติดคุกไม่อยากให้กลับแบบธรรมดาไม่ให้กลับแบบไม่ติดคุกมีใครบ้างไม่อยากให้กลับจริงๆที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยคนในพรรคเพื่อไทยเองหรือเปินคนในเครือข่ายทักษ<า>ิณก็ไม่อยากให้กลับนะครับ เพราะอะไรถ้ากลับแล้วหาประโยชน์ไม่ได้ครับคืออ้างพระเจ้าไม่ได้ตอนนี้ยังอ้างพระเจ้าได้คืออยากจะลวยแก้งทำป็นบินไปที่นู่นหน่อยแล้วกลับมาอ้าวพระเจ้าว่าอย่างนี้ก็กลับมาหากินถมาหากินต่อได้แต่วันใดถ้าคุณทักษิณกลับมาพับเนี่ยพระเจ้าอยู่ตรงหน้าแล้วทุกคนก็เข้าถึงพระเจ้าได้กันหมดแต่ตอนนี้ก็แปดเครื่องโทรไปโทรมารับซ้ายรับขวามัาไม่มีทางได้หมดแล้วครับพระเจ้ามานไลน์ตอนนี้เนี่ยคนทั้งเพื่อไทยบางคนเนี่ยไม่อยากกับเพราะตัวเองก็ได้ถมาหากินหรือสวงหาผลประโยชน์ได้โดยอ้างพระเจ้า แต่ถ้ากลับมาหมดเลยนะฮะมาคุมเองหมดเลยซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นธมากินนี่ไม่ได้หมายถึงว่าแสวงหาประโยชน์ในทางการเงินอีกแล้วทุกๆอย่างในทางผลประโยชน์ในทางการเมืองด้วยใครอ้างใครได้เพราะคุณทักษิณจะมาคุมหมดจะย้ายใครได้ทาได้สะดวกไม่ต้องบินไปถามหรือไม่ต้องผ่านร่างทรงที่ไหนก็จัดการได้เองหมดแสดงว่าที่เรียกคุณทักษิณให้กลับบ้านยิ่งเรียกมากแสดงว่าคนคนนั้นอาจจะไม่ได้อยากให้กลับก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมน่าจะทาให้เข้าตาสตหรับบางคนต่ผมตั้งคำถามว่าใครบ้างอยายให้ทักษิณกลับที่เป็นประเด็นสําคัญเหมือนกันที่ว่าทักษ อันนี้ประเด็นที่สองที่ว่าจะรุนแรงหรือไม่ผมคิดว่าอยู่ที่การแก้ไขรัฐธรรมนูนจริงๆประเด็นการขัดแย้งไม่ได้ผลประโยชน์เรื่องคนนักเสียงกับไม่กับอย่างเดียวแต่ผลประโยชน์ในทางอำนาจผลประโยชน์ในทางโครงสร้างทางการเมืองซึ่งจะถูกหรือวันนี้เนี่ยผมไปเจอกลุ่มคนที่เป็นใหญการในคนในวงการศาลเนี่ยจะบอกว่าจะรู้ว่าศาลเนี่ยนะครับเดิมเนี่ยเป็นกเกษียณที่60แล้วถึง70เนี่ยจะเป็นผู้สาวุโสไม่มีสิทธิ์บริหารละของเดิมนะครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยคือปี50เนี่ย บอกว่าบริหารถึง70คือประธานสานิการมีอายุถึง70ปีวันนี้เนี่ยกลุ่มที่เป้าหมายในการรื้อโครงสร้างตรงนี้เนี่ยก็คือว่าต่อไปเนี่ยจะตัดผู้รักษาที่65ปีแปลว่า,า65ปีแล้วไปเลยเพราะอะไรเพราะเป็นการกำจัดกลุ่มผู้รักษาที่พิพผกษาในทางที่เป็นโทษต่อคุณทักษณ นี่พูดกันในวงการนี่ก็เขาก็เตรียม,มรับโครงสร้างวันนี้แล้วว่าถ้ามีการแก้ตรงนี้ตรงนี้คือประเด็นโดยเฉพางว่ากลุ่มรักษาแม้จะไม่มีอาวุธ <c oughs> แต่เป็นกลุ่มที่มีอำนาจม,มีอำนาจอยู่ในโครงสร้างเดิมคือ <c oughs> ชี้เป็นชี้ตายได้ <c oughs> นี่คือตัวอย่างหนึ่งผมหมายถึงว่าถ้าเกิดแก้แข่แผนนูนเนี่ยไปแตะโครงสร้าง <c oughs> อำนาจของกลุ่มบางกลุ่มที่มีอำนาจอยู่เนี่ย มันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความรุนแรงขึ้นไปได้โดยไม่จำเป็นต้งอ,สสองอาศัยคนแท็กซี่แต่รอบที่แล้วเขาก็บอกว่าเพราะว่าตุลาการพิวัตรพิวัตรเยอะไปนี่แหละเลยทําให้เกิดอะไรตตามมาทั้งหมดรอบที่แล้การตุลาการก็แน,น่ๆก็ไม่ผมไม่ทราบว่าเป็นโยงกัน,กนคือในวงการทู้อ่าาเขาเตรียมตัวกันละที่จะถูก,กเกษียณที่65แต่กลุ่มหนึ่งของคี่เราก็คงไม่ง่ายนกะเพราะว่าโครงสร้างของของตุลาการเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกอยู่พอสมควร ครับนะครับเขาก็คงจะเล่นบทบาทกันอะไรอย่างมีคงมีการต่อรองอะไรกันในทางการเมืองผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยที่ข่าวอย่างงี้นี่คือยกตัวอย่างหนึง่งมีโครงสร้างอื่นๆ่ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะต้องไปแตะอะไรบ้างในทางเป็นจริงครับใช่ไหมครับพูดถึงการที่ทําให้สารดสารดิกาเป็นร่มมีสารละทมนูลสารปกครองอยู่ในร่มอีกอันหนึ่งซึ่งมันก็โอ้โหคงไปแตะโครงสร้างนี้ผมก็เป็นประเด็นที่ที่ที่ต้องตกเถียงกันวนคุณทักษิณกลับมาไม่กลับมาเนี่ยมันก็เป็นการซื้อเวลาเท่านั้นเองมันไม่ได้บอกบอกอะไร เพราะยังไงที่สุดเนี่ยถามว่าคนที่มีอำนาจในมือเนี่ยสามารถกดปุ่มสั่งได้ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างใครมีอะไรก็บินไปหาแต่สินู่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยตัวเขามีอำนาจก็สั่งรัฐบาลสั่งสสอในพักเห็นว่าสสอในพักมีบางกลุ่มที่ไม่ให้กลับไงยิ่งออกข่าวเท่าไหร่ไ็จะกลับยิ่งไม่ได้กลับนะครับกลับ <laughs> <laughs> นะครับงนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันเป็นเป็นประเด็นที่จะตอบว่าทักสินไม่ได้กลับบ้านมันคงเป็นไม่ไ้จะกลับแต่ว่าจังหวะเวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่จนเทาคี่ว่าเขาเคลียทางคือ ตัดโครงสร้างหน้าที่คิดว่าเป็นศัตรูของเขาทั้งหมดแล้วถึงกลับครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอาชีพอ่อนแรงแต่ว่าไม่แน่นะครับถึงตอนนั้นแล้วก็เหมือนกับจอมพลถนอมนอนกลับมาเขาก็เป็นนักศาอ่อนแรงถึงกลับแล้วก็เกิดประเด็น6ตุลากันขึ้นมาตอนนี้เรื่องตรงนี้มันมันเป็นหลายายเรื่องแล้วอย่างหนึ่งโครงสร้างอันหนึ่งอย่าลืมนะเราไปมองปัญหาภาคใต้เนี่ยเวลาพูดเรื่องทักษิณเนี่ยปัญหาภาคใต้น้อยมากนะปัญหาภาคใต้นี่ถูกไม่ใช่ทักษิณก่อนนะมันถูกปล่อยให้เรื้อรังและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนจัดการตัวเองไม่ได้แล้วรัฐบาลเองก็ไม่เคยไปใส่ใจไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ถ้าไม่เคยไปใส่ใจก็ตายต,ายต,ายตายั้งซึ่งผมว่าเป็นปัญหาที่รุนแรงมากจะเป็นวิกฤตอันหนึ่งซึ่งเราละเลยก็ลเลยตรงนี้นะครับถ้าในในถ้าเราอ่านติดตาม ศูนย์ถาภาคใต้ของสมรภูมทยาจะเห็นาปัญหามันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ <C. S 1> แล้วตซนนี้เป็นประเด็นที่ต้องไปจัดการด้วยไม่ใช่ปล่อยคุยเสียงเรื่องทักษิณกลับไปกับจนบาภาคใต้เนี่ยใครก็เอาไม่อยู่แล้วต่อไปนะ <C. S 1> ครับทีนี้เราคุยกันมาโดยตลอดเราก็บอกว่าเราติดลมทักษิณแล้วเราก็ก้าวไปพ้นคุณทักษิณแล้วเราก็นั่งคุยกันมาเนี่ยจะสองวันอยู่แล้วฮะสังคมไทยมีทางออกมีทางเลือกอื่นนอกจากคุณทักษิณและผลิตภัณฑ์จากตระกูลชินวัตรอีกไหมฮะหนึ่งผมคิดว่าถ้าคนในสังคมมีวุฒิภาวะ มองและทดลองทุกรูปแบบแล้วแล้วก็พบว่าไม่มีทางคืออยู่ในสิ่งที่ทำอยู่นั้นไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดและเพียรพยายามที่จะหาทางเลือกใหม่หรือการออกจากปัญหานี้คือถ้างมนเป็นคุณภาพทางสังคมทัทง้งทั้งโดยรวมทั้งหมดและมีมีขนาดใหญ่พอนี่คือวุฒิภาวะางสังคมประเด็นคุณทักษสินมันเกินไปแล้วอ่ะผมอยากอยากจะเรียนว่ามันเกินไปแล้วเกินไปมากมากมากเลย นะดังนั้นเราต้องออกจากจุดนี้ได้แล้วเพื่อจะเดินไ้างหน้านี้เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องที่สองผมคิดว่าถ้าคุณทักษิณตัดสินใจลดบทบาททางการเมืองจนเหลือเป็นนายทักษิณชินวัตรนะครับเรื่องนี้จบนะครับเรื่องนี้จบคือลดบทบาทคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้อยากเขาไม่ได้คนนะ่ะ ที่อยากให้ทักษิณมาติดคุกไม่ใช่เพราะว่าเขาเกลียดเพราะาทักษิณนะไปเซ็นชื่อให้เมียล็อกที่ติดคุกสองปีเนี่ยม,มันเกลียดแล้วก็อย่างที่พี่ประวิตรพูดอะ่ะพอคนมันเกลียดปุ๊บเนี่ยมันเชื่อไปหมดสะสมความความเชื่อทั้งหมดที่มีอยู่ข้อมูลที่มีอยู่จริงมากไม่จริงมากแล้วแต่นะแล้วแต่แต่คือตอนนี้มันถูกล็อกคือสังคมมันถูกล็อกคิดว่าไอ้วิกฤตการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยล้วนสามารถเชื่อมโยงแล้ลากไปถึงคุณทักษิณได้หมดและคุณทักษิณนี่แหละ ที่เป็นคนกอบโกยทุกอย่างโอกาสทุกอย่างเนยคือมันพูดไปทักขนาดนั้นแล้วมันมีคนเชื่อ <Yeah. S 1> ดังนั้นเนี่ยคนมันถึงพลังในงการเกียดชังมันสูงถึงขนาดนี้จริงๆแล้วตัวคุณทักษิณเองเนี่ยตัวตุตุแกเองเนี่ยแกอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะถ้ามีนะแต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นคือขอยืมคาอาจารย์เศริฐกุลครับ <Yeah. S 1> อาจารย์บอกว่าถ้าคุณทักษิณเนี่ย เลวอย่างที่คนอื่นเขาพูดถึงขนาดนี้นะอย่าว่าแต่เป็นทักษิณเป็นนายกเลยอืเป็นมนุษย์ยังไม่ได้ไงแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันไม่จริงหรอกที่ใครม,มันจะน่าเกลียดหน้าชังได้ซักขนาดนั้นโดยตัวเขาเองนะนอกจากการสร้างทําให้การเกลียดเพราะว่านี่คือการความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งเป็นเรื่องของอํานาจแล้วปะทะกันแล้วจริงๆมันอาจจะไม่ได้มีคนทักษิณคนเดียวที่หน้าหน,าน,าน้ากลัวนะผมฟังพี่ประสงค์พูดเนี่ยกรณีตุลาการเมื่อสักครู่นี้ เอาพูดตรงๆนะการที่แกพูดถึงเรื่องว่าถูถกลดจาก70เหรือ65แล้วก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวอ,มอผ,มผมแปลกใจเลยนะการที่แกยุขนาดนี้แล้วอ่ะอายุ65แล้วไม่ได้ทำงานต่ออีก5ปีเนี่ยแกรู้สึกมันมันรู้สึกทำให้คนรู้สึกว่าเกิดความรู้สึกว่าจะต้องขับเคลื่อนหรืออะไรขนาดนั้นเช่เหรอตรงลงแล้วเนี่ยคนที่น่ากลัวในสังคมไทยเนี่ย มีใครบ้างด้วยโดยเฉพาะพูดถึงตุลาการนะผมยิ่งขนลุกใหญ่เลยเพราะว่าพอเราพูดถึงกระบวนการยุติธรรมอะไรทั้งหลายเนี่ยเราก็คิดว่าตุลาการเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่น่าจะพอหลักการนะรก็น่าจะยอมรับได้เมืม่อคำสินการตัดสินออกมาจากทางตุลาการครับคุณหมอฮะสังคมไทยมีทางเลือกอื่นไหมเวลาเราไม่อยากได้คุณทักษิณเนี่ยมันมีทางอื่นที่จะมาสู้กันตรงไปตรงมาทางการเมืองเราก็เลือกอีกทางหนึ่งมีไหมฮะทางเลือกอื่นมันมีนะครับ,รบเพียงแต่วา่าอย่างที่ผมพูดเบรกเมื่อกี้บอกว่า ก็คนพักเพื่อไทยเองไม่ยอมอ,ะอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้เนี่ยมันหอมหัวนมันมีม,มออีอำนาจมีเงินมีทองได้นะครับถ้าเกิดเอาคุณทักษิณตายไปเขาก็ต้องหาคนที่จะให้ผลประโยชน์และอำนาจให้เขาใหม่แค่นั้นเองครับตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของว่าดูตัวเรื่องนี้ยังยังใช้ได้ยังกินได้อยู่นะครับคนที่ที่ใช้คุณทักษิณอยู่เนี่ยนะฮะก็คือคือตัวคนพักเพื่อไทยเองแหละ ใครใช้ใครฮะพักเพื่อไทยใช้คุณทักษิณหรือว่าคุณทักษิณใช้ใครค่อไทั้งคู่เหรอครับคือมันการสมประโยชน์อยู่แล้วก็รวมทั้งเนี่ยที่รยนเทยุทธเขาบอกว่าเนี่ยมีเสื้อแดงเป็นอุดมการณ์เป็นอะไรไม่ใช่นั่นก็คือเครื่องมือทางการเมืองที่ทักษิณเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นองค์ประกอบให้ตัวเองแล้วคนอื่นเนี่ยก็หวาดกลัวคนในหมู่บ้านเสื้อแดงเองเนี่ยนะฮะที่เขาไม่ได้เอาด้วยกับหมู่บ้านเสื้อแดงเขาก็หวาดกลัวคนในสังคมก็หวาดกลัวนะครับ ทุกคนเนี่ยกลายเป็นเครื่องมือในการที่จะประสานประโยชน์เพื่ออำนาจเขาเลยไม่ยอมออกไปคนที่ไม่ก้าวข้ามผมยืนยันคนที่ไม่ก้าวข้ามนี่คือคนที่อยู่ในเครือข่ายของทักษิณชินวัตรเองนะครับจริงๆตัวเลือกอื่นมันมีนะครับแล้วเราเนี่ยก็อยากให้ตัวเลือกอื่นอยากใช้ตัวเลือกอื่นแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากใช้ตัวเลือกอื่น และอีกหลายๆคนแล้วทำไมตัวเรื่องอื่นที่มันเกินกว่าคุณทักษิณและพลักเพื่อไทยมันไม่เกิดขึ้นทำไมเราไม่มีพักการเมืองฝ่ายค้านที่เข้มแข็งแล้วเราก็ไปเลือกพักฝ่ายค้านการเมืองทางเลือกที่สามทำไมไม่เกิดขึ้นการรวมตัวของภาคประชาชนคนชั้นกลางทำไมมันสร้างทางเลือกใหม่ๆใ,ให้กับสังคมไทยไม่ได้ก็กระบวนการการเลือกเนี่ยเขาจะบอกเขายังจะเลือกอันเดิมอยู่เขาได้ผมผมเคยได้ยินคำว่า Contact Farming แต่ตอนนี้คือ c o n t a c t politics คือเขารวมกลุ่มกันแล้วก็เลือกบอกท่านจะเลือกคนนี้ทั้งทั้งที่อยู่ว่าโกงผมอยากบอกว่า เคยมีกฎหมายประเทศไหนบอกว่ายกย่องคนโกงบ้างมีแต่ลงโทษคนโกงแต่คนไทยกลับบอกว่าโกงแต่ช่วยฉันเนี่ยฉันยินดีฉันรับได้นะฮะมีกฎหมายหรือมีตรงไหนที่บอกว่าโกงเพียงแต่ว่าอะไรเขาไม่รู้สึกตัวเองถูกโกง,งฮะคนที่พูดอย่างเงี้ยเขาถึงมีตัวเลือกอื่นผมยืนยันว่ามีแล้วเราก็อยากจะเลือกด้วย<ช>แต่เขาบอกเขาจะเลือกออทักษินและโปรดัก์ของทักษินพรรคพวกของทักษินมันก็เลยไม่เลือกพรรคฝ่ายค้านแต่ถ้าดูดีๆนะครับ ไอ้ที่ว่า15ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่ม a จ ORITY หรือว่าส่วนใหญ่นะฮะเราพูดอยู่เขาก็อ้างว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ถึงครึ่งนึงได้ซ้ำไปและถึงเกินครึ่งสมมุติว่าเกินครึ่งหรือเอา50ล้านคนเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ไม่ได้ขายหมายความว่าพรรคเพื่อไทยหรือทักษิณเนี่ยจะทําได้ตามอาเภอใจนะครับ,รบเขาต้องทําตามกฎหมายและสิ่งนี้ถูกต้องอันเนี้ยนี่ ผมยืนยันว่าโปรดักต์อื่นๆมีแต่เขายังไม่ยอมใช้เพราะตอนนี้มีประโยชน์อยู่ถ้าถ้าเกิดทักษิณตายไปหรืออะไรเขาก็จะเปลี่ยนโปร d u c t ใหม่ครับคุณประวิสสังคมไทยมีทางเลือกอื่นไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆทางการเมืองที่พร้อมที่จะให้คนไทยเลือกไหมฮะคือทางทฤษฎีบบย่อมมีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่ผมเกรงว่าตราบใดที่พักการเมืองอื่นเนี่ยยังไม่ฟังเสียงคนทั่วไปที่เป็นคนจนส่วนใหญ่นะฮะที่เป็นคนที่ใช้เสทีย์เลือกตั้งเนี่ยหรือมองไม่เห็นหัว,วเขาไม่ตอบสนองเขาเพียงพออย่างที่พักเพื่อไทยหรือไทยรักไทยทำมาในอดีตเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะไม่เกิดคือต้องถนักว่าเราไม่ได้คุยแค่เรื่องคุณทักษณิณตอนนี้เนี่ยเราคุยว่าระบบ การเมืองไทยเนี่ยจะตอบสนองเสียงของคนที่เคยถูกดูถูกว่าไม่มีวุฒิหรือและยังกำลังยังยังถูกดูถูกนะว่าไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งหรือควรจะทำให้เสียงคนเหล่านี้เงียบโดยการก่อรัฐประหารเนี่ยแล้วชาคนเหล่านี้ปนไปไว้ที่ไหน จะชอบหรือไม่ชอบเสียงคนเหล่านี้ตื่นขึ้นมาแล้วเขาตระหนักว่าเขาสามารถหาวิธีที่จะแสดงพลังของเขาได้ในระดับหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้รับอะไรตอบแทนบ้างและถึงแม้มันจะมีปัญหาเรื่องคอรัปชันหรืออะไรก็ตามแต่สังคมไทยก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับคนเหล่านี้เพราะคนเหล่านี้คือคนส่วนใหญ่ของประเทศผมมองว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านในช่วง5 6ปีที่ผ่านมาแลวยังไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดแค่คุณทักษณิณคำถามที่น่าจะถามมากกว่านี้ก็คือว่าระบบการเมืองไทยจะเอาคน ส่วนใหญ่กว่า60-70%ซของประเทศไปไว้ที่ไหนได้ถ้าไม่มีคุณทักษิณครับอันนี้เป็นคำถามใหญ่แต่ว่าเวลาเหลือประมาณสัก4ีานาทีแต่ให้แต่ละคนตอบเพื่อที่จะจบรายการในวันนี้ตกลงสังคมไทยจะต้องอยู่กับคุณทักษิณอย่างไรฮะคุณสมปัติคืออยู่ในฐานะที่แกเป็นตัวละครสำคัญตัวหนึ่งในปรวัศาสตร์การเมืองไทยคับแต่ว่ามันควรจะเป็น ปลอดสายข้างหลังอะคือผมคิดว่าเราต้องเดินไปข้างหน้าได้อะผมอยากเห็นผมอยากเห็นพักการเมืองผมอยากเห็นนักการเมืองที่มีศักยภาพสูงกว่าคุณทักษิณน,นะแล้วก็เป็นเรื่องที่คนในสังคมเนี่ยยอมรับผมคิดว่าเราต้องเดินทางหาคนนั้นถ้าเรายังติดกับดักหาคุณทักษิณแล้วก็เกลียดคุณทักษิณผมคิดว่าเราไปไหนไม่ได้อะเราก็จะอยู่อย่างเงี้ย คุณหมอครับสังคมไทยจะอยู่คุณทักษิณยังไงครับคงต้องจับตามองไม่ให้พลพรรคของเขาเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับบ้านเมืองไปมากกว่านี้นะครับแค่นี้เขาก็เสียหายมากพอแล้วนะครับเขาจะกลับหรือไม่กลับผมก็เขากดรีโมทโทรศัพท์มาสั่งนะฮะคนก็บินไปรับคําสั่งกันอยู่นะครับผมไม่อยากให้บ้านเมืองไทยเนี่ยเสียหายไปมากกว่านี้เราอยู่กับเขาอย่างนี้จนกว่าเขาจะหมดอํานาจหรือสิ้นอายุขายไปนะครับแต่เรา พูดตรง่าผมไม่อยากให้เกิดความเสียหายมากกว่า1ิปีที่ผ่านมาแค่นี้มันก็เสียหายมากพอแล้วครับกรับคุณประสงค์ครับเอาก่อนมันต้องเป็นส่วนส่วน,ส,วนส่วนนะครับพวกนักการเมืองนะครับนักการเมืองเนี่ยควรจะทําหน้าที่แล้วก็ดําลงศักดิ์ศรีในตําแหน่งของตัวเองคนเป็นนายกคนจะรู้ว่าตําแหน่งนายกมีศักดิ์ศรีอย่างไงควรทววาวาํา,าทด้วยความคิดความอ่านของตัวเองรัฐมนตรีก็เช่นกันครับทําด้วยความคิดความอ่านของตัวเองให้สมศักดิ์ศรีกับเงิน จากภาษีประชาชนเช่นเดียวกันสสเช่นเดียวกันควรทําหน้าที่ตัวเองเต็มที่ทั้งฝ่ายค้ารัฐบาลรัฐบาลเองก็ไม่ควรต้องไปฟังคําสั่งใครที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ต้องการดีเหมาะสมเพราะประชาชนเองนั้นประชาชนเองก็จะต้องทําหน้าที่ตัวเองคืออย่าไปสนใจสิ่งที่มันอยู่นอกระบบที่ไร้ความหมายนะครับทุกคนต้องอยู่ต้องทําหน้าที่ตัวเองเองให้ดีที่สุดพอละแต่สั้งหมสุดคือนักการเมืองซึ่งยังคงอาศัยอํานาจของอาศัยอํานาจตัวนี้ ใหเชื่อฟังคาสั่งนอกระบบไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามอย่าฮะให้ศักดิ์ศรีภาษีที่รัฐประชาชนให้ให้สมที่ตัวเองปฏิญาณนะครับจะไปทําอย่างนั้นแค่นั้นแล้วประชาชนก็อย่าไปสนใจครับคุณประวิทย์ครับก็ควรจะอยู่กับคุณทักษิณอย่างเท่าทันนะฮะรัตนากวรนัการเมืองรวมถึงบุคคลสาธารณะที่มีผลได้ผลเสียกับสังคมเนี่ยไม่ได้มีไว้ให้ข้างใครหรือบูชาแต่มีไว้เป็นตัวแทนทํางานแทนสาธารณะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นคําตอบ แล้วถ้าวันนี้คุณประวิทย์พูดจากันแล้วบอกคุณทักษณิณได้คุยกันมาตลอดขนาดนี้ฮะอยากจะบอกอะไรคุณทักษณิณครับสั้นๆก็ผมคิดว่าคุณทักษณิณควรจะตระหนักถึงข้อบกพร่องสิ่งที่กระทํามาในอดีตนะฮะแล้วถ้าเกิดตัวเองตรหนักว่าทําผิดอะไรไปบ้างเนี่ยการออกมายอมรับผิดผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ในขณะเดียวกันก็ควรจะเปิดใจ นะฮะกับความเห็นหลากหลายของคนในสังคมไทยเพราะว่าสังคมไทยไม่ได้มีแค่เสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อฟ้าหรือแม้กระทั่งหลากสีครับกลับคุณสมบัติอยากบอกอะไรคุณทักษิณครับผมคือผมเห็นว่าคุณทักษิณเป็นคนมีศักยภาพสูงคนหนึ่งนะเหตุที่พวกเรายังถกเถียงเกี่ยวกับคุณทักษิณอยู่นี่อันนี้ก็สะท้อนเน็นว่าแกมีศักยภาพจริงๆนะครับผมอยากบอกคุณทักษิณว่าขอให้แกเนี่ยปล่อยให้พักเพื่อไทยเนี่ย เป็นพรรคมหาชนจริงๆแล้วก็เปิดโอกาสให้กับนักการเมืองรุ่นใหม่ได้เป็นผู้นำและบริหารพรรคอย่างเต็มความสามารถที่เขามีคุณทักษิณต้องยอมเหมือนเหมือนถ้าคุณทักษิณจะผูกพันกับพรรคการเมืองนี้แต่ก็ต้องให้นึกถึงว่าเหมือนเราเลี้ยงลูกเขาต้องโต,ต,ต,ตแล้วพรรคการเมืองมันจะต้องเป็นพรรคของเป็น พรรคการเมืองของประชาชนจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยนี่ก็จะตกเป็นพรรคการเมืองยังเป็นพรรคการเมืองแบบคนทักษิณอ่ะแต่ว่าถ้าคุณทักษิณสามารถทาให้พักเพื่อไทยเป็นพรรคมหาชนได้เมื่อไหร่คุณทักษิณจะถูกบันทึกไว้อีกแบบหนึ่งเลยครับครับครับคุณหมอทิ้งท้ายสั้นๆครับบอกเลยคุณทักษิณครับเอ่อแน่านะที่มีคนรู้ทันทักษิณนะครับผมจะไม่บอกทักษิณอะไรเลยเพราะรู้ว่าบอกไปก็แค่นั้นแหละเขาเป็นคนที่บ้าอำนาจแล้วก็เห็นพรรคของเขาเนี่ยก็เป็นแค่เครื่องมือของเขา บอกไปก็ไร้ประโยชน์ผมจะไม่บอกอะไรเขาเลยครับครับแล้วคุณประสงค์จะบอกไหมครับรือว่าไร้ประโยชน์เขาเขาาไม่เคยฟังบาแต่ต้นอยู่แล้วครับ <laughs> แต่ว่าเอาแต่ถ้าใจบอกก็บอก,ก,บอกคือเลิกวงการชีวิตคนอื่นสักทีแหละกลับเอาละครับท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์กับคําถามใหญ่ที่ว่าถ้าทักษิณกลับประเทศไทยจะเป็นอย่างไรและถ้าทักษิณไม่กลับประเทศไทยจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมพินโยตรายสุยรรมาแขกรับเชิญทั้งสีท่านและทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้ากับคําถามใหม่ๆในรายการตอบโจทย์ครับสวัสดีครับ